ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ เพียงแค่รู้ ปฏิบัติการทางจิตเพียงหนึ่งเดียวเพื่อความพ้นทุกข์ โดยพ.นวลจันทร์ หรือพระอาจารย์นวลจันทร์กิตติปัญโญ ความรู้ที่พอดี ความพยายามที่จะรู้ให้มากกว่าที่รู้เป็นสมุทัย ผลอันเกิดจากความพยายามที่จะรู้ให้มากกว่าที่รู้เป็นทุกข์ ความรู้ที่พอดี รู้เท่าที่รู้เป็นมรรค ผลอันเกิดจากความรู้ที่พอดี รู้เท่าที่รู้เป็นนิโรธ ความรู้ที่พอดีที่ทำให้ดีพอ ไม่รู้มากไป และไม่รู้น้อยไป ไม่รู้ภายนอกมากไป และไม่รู้ภายในมากไป ไม่รู้รูปธรรมมากไป และไม่รู้นามธรรมมากไป ไม่รู้กายมากไป และไม่รู้ที่จิตมากไป ไม่รู้อะไรให้มากกว่าอะไร ไม่มีอคติในการรู้หรือลำเอียง ไม่เลือกที่รักมักที่ชังในการรู้ ไม่ให้คุณค่าหรือความสำคัญกับอะไรมากกว่าอะไร แต่ให้คุณค่าหรือความสำคัญเท่าๆกันหมดทุกสรรพสิ่ง เพราะในความเป็นจริงแล้วก็ไม่มีอะไรสำคัญกว่าอะไร ก็เป็นแค่เพียงสิ่งหนึ่งๆเท่านั้น ที่มีการเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ว่าอะไรๆก็มีสภาพเป็นอย่างนี้ ไม่ได้มีความแตกต่างกันเลยแม้อย่างเดียว ฉะนั้นเห็นทีจะต้องพอกันเสียทีกับการเลือกระลึกรู้อารมณ์กรรมฐาน เช่น จะดูรู้ที่ท้องดี หรือที่ลมหายใจดี จะดูรู้ที่กายหรือที่จิตดี เป็นต้น ดูรู้อะไรก็ได้ทั้งนั้น อย่าไปเลือก เมื่อมีอะไรปรากฏเกิดขึ้นให้ดูให้รู้ ก็จงดูก็จงรู้เถิด เพราะดูรู้อะไรก็สามารถเข้าถึงความจริงอันสูงสุดได้เหมือนกัน ดังนั้นรู้ให้พอดี ก็ได้แก่การรู้ตามความเป็นจริง ไม่มีการจัดสรรในการรู้ ไม่มีการล็อกสเปคในการรู้เป็นต้น รู้ไปตามปกติ เพราะโดยปกติก็ไม่เคยปราศจากสิ่งที่จะให้รู้อยู่แล้ว แล้วเราจะไปจัดสรร จัดระเบียบแบบแผน หรือล็อกสเปคในการรู้ทำไม และที่สำคัญให้รู้เท่าที่ปรากฏให้รู้เท่านั้น ไม่เลยเถิดไปมากกว่านี้ ไม่ต้องไปพิพากษาตัดสินด้วยว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ดีหรือไม่ดี ก้าวหน้าหรือไม่ก้าวหน้า อยู่ในญาณใดหรือสติปัฏฐานหมวดไหน ไม่ต้องไปตีค่าหรือให้ความหมาย วิพากษ์วิจารณ์หรือตั้งชื่อเรียก และไม่ต้องนำไปเปรียบเทียบกับการรับรู้ครั้งก่อนๆ หรือไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับการรับรู้ของผู้อื่น ให้รู้เฉพาะของเรา รู้เท่าที่รู้ และรู้ก็เพียงเพื่อรู้ รู้เพื่อการรู้จริงๆ เพียงแต่สักว่ารู้เท่านั้น เพียงแต่สักว่าระลึกเท่านั้น อย่าไปแสดงความเป็นเจ้าของ อย่าไปจับจองครอบครองถือกรรมสิทธิ์ เพราะไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปถือเอามาเป็นกรรมสิทธิ์หวงแหนได้ ไม่ได้มีไว้เพื่อตีตราจอง ไม่ได้มีไว้เพื่อให้ตัณหาและทิฏฐิเข้าอาศัย รู้ก็เป็นหน้าที่ของรู้ เป็นเรื่องของรู้ เราไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ปล่อยให้รู้เขาได้รู้เอง เมื่อปล่อยรู้ให้เขาได้รู้เองแล้ว เขาก็รู้ปล่อยเองแหละ รู้อะไรก็ปล่อยอันนั้น โอ้ รู้ปล่อย เกิดจากการปล่อยรู้ รู้ปล่อยไม่ใช่เรา ถ้ามีเราในการรู้มันปล่อยไม่ได้หรอก ถ้ามีเราเข้าไปเกี่ยวข้อง ทุกอย่างก็จะต้องมาข้องเกี่ยวกันหมดเลย แต่ถ้าไม่มีเราเข้าไปเกี่ยวข้องทุกอย่าง เขาก็เกี่ยวข้องของเขาเอง แต่ไม่มีเรา เราไม่เกี่ยว ถึงเขาเกี่ยว เขาก็เกี่ยวของเขาเอง เขาเกี่ยวเขาเองได้ แต่เขาเกี่ยวเราไม่ได้ เพราะเราไม่มีเรา ฉะนั้นยกเราออกเสียแล้ว เราที่ไม่ใช่เราก็จะใช่เราที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ ไม่ใช่เรา ใช่เรา แต่ใช่เราที่ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ ใช่เราที่ใช่เรา สรุปว่ารู้ให้พอดีจะได้ดีพอ ดีพอที่จะได้ดี เมื่อพอดีได้ก็ได้ดีได้ เมื่อได้ดีแล้วก็พอแล้วกับความพอดี พอดีก็พอแล้ว ดีพอก็พอแล้ว พอก็พอแล้ว พอพอดีก็พอแล้ว พอดีพอดีก็พอแล้ว พอดีพอดีก็พอแล้ว พอกันทีก็พอแล้ว พอพอพอก็พอแล้ว ในที่สุดแล้วก็พอ พอแล้วสำหรับสังสารวัฏ เพียงพอแล้วกับการเวียนเกิดเวียนตายมาตลอด ภพใหม่ไม่เอาอีกแล้ว ชาติได้สิ้นแล้ว ได้ถึงคราสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว ได้ถึงคราหมดเนื้อหมดตัวแล้ว เทจนหมดหน้าตักแล้ว เลิกเล่นแล้ว ไม่มีการเล่นอีกแล้ว ใครจะเล่นก็เล่นไป เล่นจนให้เข็ด ให้เวียนเกิดเวียนตายจนเข็ด เหงือกจ๋าฟันลาก่อน รูปจ๋านามลาก่อน ธาตุสี่จ๋าขันธ์ห้าลาก่อน ขันธ์ห้าจ๋าธาตุสี่ลาก่อน ธาตุดินจ๋าธาตุไฟขอลาก่อน ธาตุลมจ๋าธาตุน้ำขอลาก่อน วิญญาณจ๋าสัญญาขอลาก่อน หรือเวทนาจ๋าวิญญาณขอลาก่อน เอวังภันเต เอวังอาวุโส เอวัง เอวัง กลับมาติดตามรับฟังเพียงแค่รู้ โดยพนวลจันทร์ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้